ศาลยกฟ้องแล้วฟ้องกลับได้หรือไม่ วันนี้ผมจะเล่าประเด็นนี้ให้ฟังนะครับ ไม่ว่าเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญานะ สิทธิ์ในการนำคดีมาฟ้องต่อศาลเนี่ยเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแต่ละฝ่ายเลยครับ ถ้าเขาคิดว่าพยานหลักฐานเขาเนี่ยถึงมีมูลเหตุ มีเจตนาสุจริต ไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้ง พยานหลักฐานเขาสามารถนำสืบให้ครบองค์ประกอบความผิดได้ในการฟ้องได้ เขาก็นำคดีมาฟ้องต่อศาลครับ แต่ครับเมื่อจำเลยสู้คดีขึ้นมา แล้วศาลท่านยกฟ้อง คดีถึงที่สุด แบบนี้สิทธิ์มันจะตกมาอยู่กับฝ่ายตัวจำเลย เขาอาจจะฟ้องกลับหรือไม่ฟ้องกลับก็ได้ ก็ต้องแล้วแต่ตัวจำเลยว่าเขาติดใจในคดีนั้นไหมทำให้เขาเสียหายประการใดบ้างนะซึ่งมันก็แล้วแต่รูปคดีแต่ละคดีไปนะ ทีนี้ข้อหาที่เขาฟ้องกัน โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟ้องเท็จ หรือว่าเบิกความเท็จในมาตรา หนึ่งเจ็ดห้า หรือว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ด นี่ที่ตัวฝั่งจำเลยเนี่ยเขาจะฟ้องกับฝั่งโจทก์ไปนะแต่ทีนี้ครับเมื่อฟ้องคดีกันแล้วเนี่ยหน้าที่ในการพิสูจน์นำสืบหักล้างเนี่ยตัวฝั่งโจทก์เนี่ยเขาก็ต้องพิสูจน์ว่าเขาใช้สิทธิ์โดยสุจริตนะไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งที่ฟ้องไปเนี่ยในคดีแรกคดีเดิมเนี่ยเนื่องจากพยานหลักฐานเนี่ยมันบ่งชี้มันนำสืบได้ประมาณนี้เขาถึงฟ้องไปตามข้อหานั้นนี่หน้าที่นำสืบก็เป็นของเขาส่วนเขาจะพิสูจน์ได้โต้แย้งได้หรือไม่ก็ต้องว่ากันในกระบวนการของแต่ละคดีไปทีนี้นะผมจะเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งทำไมครับในคดีแพ่งผมยกตัวอย่างเลยครับในคดีพวกค่าส่วนต่างขายทอดตลาดแล้วขาดทุนที่พวกธนาคารและไฟแนนซ์เนี่ยเขานำคดีมาฟ้องผู้เช่าซื้อหรือผู้ค้ำประกันแล้วโดยส่วนใหญ่นะครับคุณอ่านคำฟ้องเลยเขาจะบรรยายว่าคุณเนี่ยเป็นคนผิดสัญญานะคุณผิดสัญญาคุณผิดนัดสามงวดติดแล้วนะบอกเลิกครบตามกระบวนการทุกอย่างแต่ปรากฏว่าตัวผู้เช่าซื้อผู้ค้ำเขาสู้คดีปรากฏข้อเท็จจริงว่าไม่ได้ผิดสัญญาอ่ะไม่ได้ผิดนัดศาลยกฟ้องแบบนี้ครับเขาเนี่ยก็เลยนำคดีมาฟ้องผู้เช่าซื้อแต่ผู้เช่าซื้อโดยส่วนใหญ่ครับจะไม่ฟ้องกับธนาคารหรือว่าฟ้องกับตัวไฟแนนซ์เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าธนาคารหรือไฟแนนซ์เนี่ยเขานะครับเขาคิดว่าตัวลูกหนี้หรือผู้เช่าซื้อหรือผู้ค้ำประกันเนี่ยเขาไม่มีความสามารถในการฟ้องกลับเพราะการฟ้องกลับต้องว่าจ้างทนายต้องใช้เงินสูงในคดีอาญาเพราะฉะนั้นเขาถึงกล้าเล่นกล้าฟ้องกันไงครับเนี่ยคือหลักที่ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเรื่องบางเรื่องคดีขาดอายุความแล้วไฟแนนซ์ก็ยังฟ้องบางเรื่องไม่มีการผิดสัญญาไม่มีการผิดนัดแต่ไฟแนนซ์ก็ยังฟ้องให้ตัวต้องรับผิดให้ผู้เช่าซื้อผู้ค้ำประกันต้องรับผิดหรือแม้กระทั่งในคดีคดียาเสพติดหรือคดียาคดีอาญานะครับในคดียาเนี่ยคดียายกตัวอย่างเช่นพวกคดียาเสพติดเนี่ยที่อัยการฟ้องมาเนี่ยในบางเคสที่ผมทำคดีมาเนี่ย ก็มีศาลยกฟ้องศาลท่านก็ยกฟ้องครับแต่ปรากฏว่าลูกความเนี่ยเขาก็ไม่ฟ้องกลับเพราะเอาพูดตรงๆนะ เขาไม่มีทุนทรัพย์ในการฟ้องกลับ นั่นครับเขาถึงกล้าฟ้องกันไงครับ นี่แหละคือเหตุผลหลักๆเลยฝากไว้ด้วยครับ